วัดวรนาถบรรพตหรือวัดกบ วัดวรนาถบรรพตหรือวัดกบนี้เป็นวัดเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์ สร้างมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี วัดวรนาถบรรพตมีหลักฐานปรากฏในศิลาจารึกสองหลัก หลักหนึ่งกล่าวถึงพญาลิไทย กษัตริย์องค์ที่ห้าแห่งกรุงสุโขทัย ได้โปรดให้นำรอยพระพุทธบาทจำลองที่ทางลังกาส่งมาเป็นบรรณาการ ให้ประดิษฐานไว้บนยอดเขาปากพระบาง คือเขากบในปัจจุบัน และอีกหลักหนึ่ง กล่าวถึงประวัติการสร้างวัดเขากบว่าเมื่อพศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง มีเชื้อพระวงศ์กษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยสองพระองค์ ผู้พี่ชื่อพญาบานเมือง ผู้น้องชื่อพญาราม พญารามได้สิ้นมาสิ้นพระชนม์ลงณที่แห่งนี้ พญาบานเมืองผู้พี่จึงได้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่พญารามผู้น้อง วัดที่อยู่บนยอดเขาและวัดที่อยู่ข้างล่างนี้ เป็นวัดเดียวกัน